คุณเมจิไปยืดผมก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอบคุณจ้า พูดจาก็ไพเราะอีกนะครับเนี่ย ช่วยบอกคนในงานได้ไหม ว่าเราเป็นแฟนกัน ยินดีเสมอครับ นี่นางหัวแบล็กบู ฉันจะไปงานปาร์ตี้ สนใจไปไหมฉันก็เชิญไปหน่อยก็ได้นะ
อืม
คุณเมจิกนี่ นางฟ้าจริงๆ ชวนเพื่อนไปงานปาร์ตี้ด้วย เอ๊ะ คิดไง ถึงมาร้านฉันล่ะเนี่ยเชอร์ปอง
ก็เธอตัดชุดสวยนี่นา
งั้นไปดูชุดฝั่งนั้นไหม ขอบคุณที่อุดหนุนนะจ๊ะเชอร์ปอง
ชุดสวยจริงๆ งั้นไปอาบน้ำดีกว่า
โชคดีใหญ่นั้นไม่ล็อกประตู <laughs> เสร็จฉันละ คนดังผู้ติดตามเป็นหมื่นอย่างฉัน ใครเป็นบังอาจตัดชุดเธอจนเหลือสภาพนี้เนี่ย ไม่เป็นไรเชอร์ปอง ฉันจะตัดชุดให้เธอภายใน 30 นาทีให้ดู ชุดแบบนี้ไม่เหมาะกับเชอร์ปองเลยฮะ นี่ เอาล่ะเชอร์ปองสโนไวท์จะต้องร้องว้าวซินเดอเรลล่าจะต้องร้องอู้ออโรราจะต้องร้อง oh my god ขอให้โชคดีนะ โอ้ยคนมองฉันเต็ม คงหน้าเหมือนดาราเกาหลีเอ๊ะเฮ้ยเหม็นกลิ่นซินเดอเรลล่า